เสร็จเรียบร้อย โอ้แรงไป เบอร์หนึ่ง ซ่อมบานประตูครับก็มันเริ่มคลายออกมาแล้ว ขานมันเข้าหน่อย โอ้โหเหมือนเกลียวมันจะไปแล้วเนี่ย เกลียวมันจะไปละ พกติดบ้านไว้ครับได้ใช้จริงเจ้าตัวสว่านตัวนี้นะเป็นสว่านกระแทกของทาง Tigron มี3ระดับเบอร์ที่1 45 นิวตันเมตรกดเปลี่ยนระดับเมนูที่ตรงนี้เบอร์ที่2 120 นิวตันเมตร เบอร์ที่3 160 นิวตันเมตรแรงดีจริงครับคือโครงสร้างพลาสติก ABS มอเตอร์ brushless แล้วก็ให้กำลังไฟที่แรงดีเครื่องก็แรงดีคือบอกเลยเป็นไขควงกระแทกอีกหนึ่งตัวสำหรับไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือว่าจะเอาติดบ้านไว้ใช้งานเนาะโอเคตามนี้เลยครับทุกคน